สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกชุดข้อมูลที่น่าสนใจมากชุดหนึ่งอะนะครับ เป็นเอกสารที่ชื่อว่า อาชีพผู้พิทักษ์อนาคต คุณค่าที่แท้จริงของการประกันชีวิต ผมว่าแค่ชื่อมันก็บอกอะไรหลายอย่างแล้วนะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่เพิ่งก้าวเข้ามาในสายงานนี้ใหม่ ๆ ที่อาจจะยังค้นหาความหมายอยู่
ใช่เลยค่ะ เหมือนเป็นคู่มือที่ช่วยปรับมุมมอง แล้วก็ตอกย้ำเป้าหมายของคนทำงานด้านนี้เลยนะคะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการสำรวจแก่นของมันนี่แหละ ว่าจริง ๆ แล้วงานนี้มันส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนได้ลึกซึ้งแค่ไหน แล้วผมอยากจะเปิดประเด็นด้วยคำถามที่เอ่อทรงพลังมากจากในเอกสาร คือก็ตั้งคำถามกับคนทำงานนี้โดยตรงเลยว่า ถ้าวันนี้เราไม่ได้ทำงานนี้ ชีวิตของใครจะเปลี่ยนไป
อืม
มันเป็นคำถามที่กระตุกความคิดได้ดีมากเลยนะ ไม่ใช่แค่ถามว่าเราทำอะไร แต่ถามว่าถ้าไม่มีเราอะไรจะเกิดขึ้น
เป็นการพลิกมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันเปลี่ยนโฟกัสจากการทำงานเพื่อตัวเอง ไปสู่การมองเห็นผลกระทบที่เราสร้างให้คนอื่นทันที
ใช่เลย
ซึ่งนี่คือหัวใจของเอกสารฉบับนี้เลยค่ะ คือการพาเราไปสำรวจความจริงของชีวิตที่เราทุกคนต้องเจอ แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าบทบาทของคนทำงานประกันชีวิต ก็คือการเป็นเครื่องมือช่วยให้ผู้คนเตรียมพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนเหล่านั้น
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะดูเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในส่วนแรกเนี่ย เอกสารพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าความจริงที่ทุกคนหนีไม่พ้น ซึ่งสรุปออกมาได้ สาม คำสั้นๆ แต่ทรงพลังมาก คือแก่ เจ็บ แล้วก็ตาย
ฟังดูตรงไปตรงมานะคะ
ใช่ครับ อาจจะดูน่ากลัวแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า มันคือสัจธรรม
สิ่งที่น่าสนใจในการจัดกลุ่มแบบนี้นะคะ คือมันเป็นการตัดเอาความซับซ้อนของผลิตภัณฑ์การเงินออกไปหมดเลย แล้วดึงบทสนทนากลับมาสู่แก่นของความกังวลพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนมีร่วมกัน
อืม
มันเป็นวิธีที่ทรงพลังมากสำหรับที่ปรึกษา โดยเฉพาะคนใหม่ๆ ที่จะใช้เริ่มต้นบทสนทนาที่ลึกซึ้งกับลูกค้าได้
จริงด้วยครับ มันทำให้เรื่องประกันไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่เป็นเรื่องของชีวิตจริง ๆ และประเด็นสำคัญที่เอกสารเน้นย้ำคือ แม้ว่าเราจะควบคุม สาม สิ่งนี้ได้เลย แต่สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้คือ การเตรียมตัว
ค่ะ
ซึ่งนี่ก็คือจุดที่อาชีพนี้เข้ามามีบทบาท แต่ว่าความจริงสากลพวกนี้ พอนำมาอยู่ในบริบทของไทย มันชัดเจนขึ้นขนาดไหนครับ
มีค่ะ และเป็นข้อมูลที่น่าตกใจพอสมควรเลย ในเอกสารเขายกสถิติของคนไทยขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าความเสี่ยงเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
อย่างแรกคือ มีการประเมินว่า หนึ่งในสามของคนไทยมีโอกาสเป็นมะเร็งในช่วงชีวิต
หนึ่งในสามเลยละครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่สูงมาก สอง คือค่ารักษาโรคหัวใจเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ถึง สอง ล้านบาทต่อครั้ง
โอ้โห
และสุดท้ายที่น่ากลัวไม่แพ้กันคือ ค่าฟอกไตที่เฉลี่ยสูงถึงปีละ สามแสน บาท
โอ้โห ตัวเลขพวกนี้มันเปลี่ยนจากเรื่องนามธรรมให้กลายเป็นปัญหาที่เห็นภาพชัดเจนเลยนะ
ใช่ค่ะ
แค่เหตุการณ์เดียวก็อาจจะล้มละลายได้เลย ถ้าไม่มีการวางแผนที่ดีพอ
ถูกต้องเลยค่ะ
มันทำให้เห็นเลยว่า ความกังวลเรื่อง แก่ เจ็บ ตาย มันผูกติดอยู่กับความเสี่ยงทางการเงินอย่างแยกไม่ออกจริง
ใช่เลยค่ะ และมันเชื่อมโยงไปถึงสุภาษิตที่เอกสารยกขึ้นมาได้อย่างลงตัวว่า "An ounce of prevention is worth a pound of cure."
ๆ กันไว้ดีกว่าแก้
ใช่ค่ะ การวางแผนล่วงหน้าได้เงินจำนวนน้อยในวันนี้ เทียบไม่ได้เลยกับการต้องหาเงินก้อนมหาศาลเพื่อแก้ปัญหาในวันที่มันเกิดขึ้นแล้ว
อืม
สิ่งที่เอกสารพยายามจะสื่อก็คือ การเตรียมตัวไม่ใช่แค่ทางเลือกที่ดี แต่เป็นความจำเป็นในโลกที่ค่ารักษาพยาบาลสูงขึ้นเรื่อย
คือตัวเลขกับสถิติพวกนี้มันทำให้เห็นภาพความเสี่ยงได้ชัดเจนมากนะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกัน การจะเอาเรื่องน่ากลัวแบบนี้ไปคุยกับลูกค้าตรงๆ คงเป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับคนทำงาน โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่ม
ๆ ค่ะ
ในเอกสารมีตัวอย่างไหมครับ ว่าเราจะเปลี่ยนความกลัวของลูกค้าให้กลายเป็นการวางแผนได้ยังไงบ้าง
หนึ่งของเอกสารเลย คือการเปลี่ยนจากตรรกะและตัวเลข ไปสู่เรื่องเล่าและอารมณ์ความรู้สึก
อ่า มาถึงเรื่องเล่าแล้วสินะครับ
ค่ะ
เรื่องราวที่ว่ามันเป็นยังไงครับ
ในเอกสารเล่าถึงกรณีของลูกค้ารายหนึ่งที่ตอนแรกมีความคิดต่อต้านเรื่องประกันอย่างรุนแรงเลย
อืม
เขามองว่ามันคือการเสียเงินเปล่า เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น
ค่ะ
แต่ตัวแทนก็ไม่ได้ยอมแพ้ ยังคงติดต่อให้ข้อมูล และพยายามสร้างความเข้าใจอยู่เสมอ แม้จะถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า
จุดนี้สำคัญมากเลยนะคะ มันคือบททดสอบความอดทน และความเชื่อในคุณค่าของงานที่ทำอยู่จริง
ใช่ค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนของเรื่องนี้ก็เกิดขึ้น สาม ปีต่อมา เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ลูกชายของลูกค้าคนนี้ประสบอุบัติเหตุรุนแรงมาก จนถึงขั้นพิการถาวร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ๆ โอ้โห เป็นฝันร้ายที่สุดของคนเป็นพ่อเป็นแม่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยจริง
ค่ะ แต่ในความโชคร้ายนั้นมันกลับมีความโชคดีซ่อนอยู่ เพราะกรมธรรม์ที่ตัวแทนคนนั้นยืนหยัด และโน้มน้าวจนลูกค้ายอมทำไว้ในวันนั้น มันได้แสดงคุณค่าที่แท้จริงออกมาในวันที่ครอบครัวนี้ต้องการมันมากที่สุด
ๆ แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลลัพธ์คือ บริษัทประกันจ่ายเงินสินไหมทดแทนให้ครอบครัวนี้ เป็นจำนวน สาม ล้านบาทครับ
สาม ล้านบาท
ใช่ครับ เงินก้อนนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือลมหายใจต่อของครอบครัว มันคือทุนสำหรับการดูแลลูกชายไปตลอดชีวิต และทำให้พวกเขายังคงเดินหน้าต่อไปได้ท่ามกลางวิกฤต
ถ้าเราวิเคราะห์เรื่องนี้ให้ลึกลงไป มันคือการเดินทางทางความคิดของลูกค้าที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะ
ครับ จากไม่เชื่อเลย
ใช่ค่ะ จากความไม่เชื่อโดยสิ้นเชิง ไปสู่การประจักษ์ถึงคุณค่าที่แท้จริงในวันที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด แต่สิ่งที่คิดว่าน่าสนใจกว่านั้น คือบทบาทของตัวแทน
อืม
ที่ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ขาย แต่ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ที่มองเห็นความเสี่ยงแทนลูกค้า แม้ว่าในตอนนั้นลูกค้าจะยังมองไม่เห็นด้วยตัวเองก็ตาม
ผมทึ่งกับคำพูดสุดท้ายของลูกค้ามากเลย ที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของเขาได้ดีที่สุด เอกสารบันทึกไว้ว่าเขาพูดอะไรกับตัวแทนคนนั้นครับ
ค่ะ ในเอกสารระบุไว้ชัดเจนเลย เขาพูดกับตัวแทนว่า ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้กับผม คุณช่วยชีวิตครอบครัวผม
โอ้โห
คำพูดสั้นๆ แค่เนี้ย แต่มันสรุปคุณค่าทั้งหมดของอาชีพนี้ได้เลย
จริงด้วย
มันบอกเราว่าความสำเร็จของงานนี้ไม่ได้วัดกันที่การปิดการขาย แต่วัดกันที่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของลูกค้าในระยะยาวต่างหาก
ฟังแล้วขนลุกเลยนะ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยว่า นี่ไม่ใช่การขายกระดาษแผ่นหนึ่ง แต่มันคือการมอบเครื่องมือที่ช่วยชีวิตคนได้จริงๆ
ค่ะ
แล้วมันก็เกิดจากความพยายามไม่ยอมแพ้ของตัวแทนคนหนึ่ง นี่คงเป็นความรู้สึกภูมิใจที่เงินก็ซื้อไม่ได้เลยนะสำหรับคนทำงานสายนี้
ถูกต้องค่ะ มันคือความแตกต่างระหว่างการปิดการขาย กับการทำภารกิจให้สำเร็จ ความภาคภูมิใจมันไม่ได้มาจากค่าคอมมิชชั่น แต่มันมาจากผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมแบบนี้แหละค่ะ
ในระดับความรู้สึกของลูกค้าให้ชัดเจนขึ้นไปอีก
อืม
ด้วยการเปรียบเทียบความรู้สึกก่อนและหลัง การมีประกันไว้อย่างเห็นภาพเลย
เขาเปรียบเทียบไว้อย่างไรบ้างคะ
ก่อนซื้อประกันนะครับ เอกสารเปรียบความรู้สึกของลูกค้าเหมือนกับ เส้นด้ายที่พันกันยุ่งเหยิง
เส้นด้ายที่ยุ่งเหยิง
ใช่ครับ มันเต็มไปด้วยความกังวล ความกลัวอนาคตที่ไม่แน่นอน ความคิดว่ามันเป็นการเสียเงินเปล่า บางคนถึงกับนอนไม่หลับเพราะความกังวลพวกนี้มันวนเวียนอยู่ในหัว
เข้าใจเลยค่ะ
แต่พอหลังตัดสินใจซื้อประกันภาพมันเปลี่ยนไปเลยครับ
ค่ะ
ความรู้สึกก็เหมือนเส้นด้ายที่ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ
อ้อ
ความยุ่งเหยิงหายไป กลายเป็นความสบายใจ มีแผนรองรับสำหรับอนาคต ความคิดก็เปลี่ยนจากเสียเงินเปล่าเป็น คุ้มค่ามากที่ได้ทำไว้
และที่สำคัญคือนอนหลับสบายขึ้น
ใช่ครับ
พวกเขากำลังนำเสนอนั้น มันไม่ใช่แค่สัญญาทางการเงิน
ครับ
แต่มันเป็นเครื่องมือที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาวะทางอารมณ์และจิตใจของผู้คนได้เลย พวกเขาไม่ได้กำลังขายกรมธรรม์แต่กำลังขายความสงบในใจ
ใช่เลยครับ และเพื่อตอกย้ำภาพนี้ให้ชัดขึ้นไปอีกนะ เอกสารยังได้รวบรวมเสียงจากลูกค้าตัวจริงมาประกอบด้วย
อ๋อ มีคำพูดจริง ๆ มาด้วย
มีครับ เป็นคำพูดสั้นๆ แต่สะท้อนความรู้สึกได้ดีมากเลย เช่น มีคนบอกว่า ตอนแรกไม่อยากซื้อ แต่พอซื้อแล้วรู้สึกโล่งใจมาก
อืม
หรืออีกคนที่เปรียบเทียบว่า ประกันเหมือนร่มกันฝน มีไว้ก็สบายใจ
เห็นภาพเลยค่ะ
มันคือการซื้อความอุ่นใจจริง
พอเราเชื่อมโยงเรื่องราวและความรู้สึกทั้งหมดนี้เข้าด้วยกันนะคะ เราจะสามารถกลั่นแก่นของบริการทั้งหมดออกมาเป็น สาม คุณค่าหลักที่เรามอบให้ลูกค้าได้อย่างชัดเจนตามที่เอกสารนำเสนอไว้เลยค่ะ
ๆ ครับ มีอะไรบ้างครับ สาม คุณค่าหลัก
หนึ่ง คือปกป้องยามแก่เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อถึงวัยเกษียณจะยังมีเงินใช้จ่ายได้อย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ต้องเป็นภาระใคร
อืม ปกป้องยามแก่
สอง คือปกป้องยามเจ็บ เพื่อให้สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่ดีที่สุดได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย
ครับ
และ สาม คือปกป้องยามตาย เพื่อให้แน่ใจว่าคนที่เรารักที่ยังอยู่ข้างหลัง จะสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมั่นคง
ปกป้องยามแก่ ปกป้องยามเจ็บ และปกป้องยามตาย มันคือการแก้ปัญหาชีวิตในแต่ละช่วงวัยเลยนะ ไม่ใช่แค่การขายผลิตภัณฑ์
ถูกต้องค่ะ และนั่นคือกรอบความคิดที่ทรงพลังกว่ามากสำหรับที่ปรึกษา ทั้งหมดนี้นำไปสู่ข้อความสำคัญที่สรุปภารกิจของอาชีพนี้ได้อย่างเฉียบคมที่สุดในเอกสาร
ครับ
นั่นก็คือ we are not just selling insurance, we are selling peace of mind.
เราไม่ได้ขายประกัน แต่เราขายความสบายใจ
ใช่ค่ะ นี่คือหัวใจของทุกสิ่งที่เราคุยกันมาเลย มันเปลี่ยนสถานะจากคนขายไปสู่ที่ปรึกษาที่มอบความสงบสุขทางใจให้กับผู้คน
สุดยอดเลยครับ พอมาถึงช่วงท้ายของเอกสาร เขาก็ทิ้งคำถามที่ทรงพลังอีกคำถามหนึ่งไว้ เพื่อสร้างแรงผลักดันและย้ำเตือนถึงความสำคัญของความภาคเพียรในการทำงาน โดยเฉพาะสำหรับคนที่อาจจะกำลังรู้สึกท้อแท้
คำถามนั้นคืออะไรคะ
เขาถามว่า ถ้าวันนี้คุณยอมแพ้ กี่ครอบครัวจะสูญเสียโอกาสมีอนาคตที่ดีขึ้น
โอ้โห
เป็นคำถามที่ทำให้รู้สึกถึงความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่บนบ่าเลยนะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในอาชีพนี้ แล้วเจอการปฏิเสธบ่อยๆ จนเริ่มท้อเนี่ยคำถามนี้น่าจะช่วยดึงสติและย้ำเตือนถึงเป้าหมายที่ใหญ่กว่าตัวเองได้ดีมาก
เป็นการกระตุ้นเตือนที่ตรงจุดมากค่ะ มันเชื่อมโยงความพยายามในวันนี้เข้ากับผลลัพธ์ในอนาคตของคนอื่น
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เขายังมีเหมือน challenge ประจำวัน ทิ้งท้ายไว้ด้วย เพื่อให้แนวคิดที่ยิ่งใหญ่นี้มันกลับมาสู่จุดที่ใกล้ตัวและจับต้องได้
อืม ทำยังไงคะ
เขาบอกให้เราลองนึกถึงคนสามคนที่เรารักมากที่สุดในชีวิต และถามตัวเองว่า ถ้าพวกเขายังไม่มีหลักประกันอะไรเลย เราจะทำอย่างไร เพื่อปกป้องพวกเขา
อ๋อ
และมันคือการนำภารกิจที่ดูยิ่งใหญ่ กลับมาสู่จุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุด คือความรักที่เรามีต่อคนในครอบครัวของเราเอง
และเพื่อเป็นการปิดท้ายการสนทนาของเราในวันนี้นะคะ ขอยกข้อคิดที่เฉียบคมที่สุดจากเอกสารนี้มาปิด ซึ่งเป็นการเน้นย้ำถึงความเร่งด่วนของการวางแผนที่ไม่อาจผัดวันประกันพรุ่งได้
ครับ เขากล่าวไว้ว่า The best time to buy insurance was yesterday. The second best time is today.
แปลว่า เวลาที่ดีที่สุดในการซื้อประกันคือเมื่อวาน
ค่ะ
และเวลาที่ดีรองลงมาก็คือวันนี้
นั่นเองสินะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นคำพูดที่ทรงพลังและจริงมาก
ถูกต้องค่ะ แต่คิดว่าประโยคนี้ไม่ใช่แค่คำคมสำหรับปิดการขายนะ แต่มันเป็นข้อสรุปที่บอกเราถึงธรรมชาติของความเสี่ยงว่า เราสามารถเตรียมตัวสำหรับวิกฤตได้ก็ต่อเมื่อมันยังไม่เกิดขึ้นเท่านั้น
ๆ จริงครับ
เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็สายเกินไป แล้วความรู้สึกถึงความเร่งด่วนนี่แหละ คือสิ่งที่จำกัดความบทบาทของผู้พิทักษ์อนาคตได้ดีที่สุด
อืม
นี่คือแก่นความคิดทั้งหมดจากเอกสารชุดนี้ที่เปลี่ยนมุมมองของอาชีพจากการเป็นเพียงผู้ขาย ไปสู่การเป็นผู้พิทักษ์อนาคตให้กับผู้คนอย่างแท้จริงค่ะ
และนี่คือทั้งหมดที่เราเจาะลึกจากเอกสาร อาชีพผู้พิทักษ์อนาคตในวันนี้ครับ ผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นบนเส้นทางสายนี้ ให้ได้เห็นคุณค่าและความหมายที่ลึกซึ้งของงานที่ตัวเองทำอยู่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ